มา unbox ลิป3สีที่สาวๆต้องมีติดกระเป๋าไว้เลยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปทาเนี่ยเราก็จะต้องบำรุงปากกันนิดนึงนะคะ ให้ปากดูสวยนะคะ เวลาทาลิปปากจะได้ไม่แห้งไม่กรังนะคะ นี่เลยค่ะ สีแรกคือสี 209 ค่ะ สีนี้นะคะ อิงจะลงเป็นพื้นเป็นเบสของปากเลยค่ะ ช่วยใครที่มีปัญหาพวกแบบปากคล้ำปากดำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ ในการลงเป็นรองพื้นสีปากได้นะคะ ก็จะดูนุดๆแบบนี้เลยค่ะ แต่สีเขาก็สวยอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ทาสีอื่นทับก็คือสวย แต่ว่าถ้าอิงทาแค่สีนี้ก็จะดูป่วยนิดนึงนะคะอ่ะต่อไปค่ะ สีนี้ก็ต้องติด คือสีนี้เนี่ยมีหน้าที่หลายอย่างบนใบหน้ามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำสีปากให้ดูชัด ดูสวย ดูมีความสว่างนะ เขายังช่วยเป็นตัวที่ปกปิดนะคะ รอยคล้ำอะไรต่างๆ ใต้รอบดวงตาได้ด้วยนะสี 205 นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งเนาะสำหรับลุคสบายๆ everyday look เนี่ยนะคะ ก็จะใช้เป็น 207 ตัวนี้นะคะ ทาทับไปเลยค่ะ ทาทับสีที่เราทา 209 นะคะ แต่จะใช้เป็นการทาสุดท้ายนะคะ ในการเก็บงานนี่นะคะ ก็จะได้สีปากแบบ ส้มๆนะคะ อิดๆข้างในแบบดูแดงๆ แล้วก็มีความฉ่ำ